เป็นเซรั่มเกลือหิมาลายันค่ะ NISITSERUM ค่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกสรรพคุณของน้องว่าน้องมีดียังไงบ้าง เราถึงได้สนใจขนาดนี้ ก็คือด้วยเกลือหิมาลายันเนื้อเซรั่มเข้มข้นนะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวและผลัดเซลล์ผิวเสีย ปรับสภาพผิวที่เสียให้กลับมาดีขึ้น ผิวหน้าจะขาวใสขึ้นทำให้รูขุมขนกระชับ และเคลือบผิวหน้าทำให้หน้าแวววาวทั้งยังปกป้องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วยตะกี้ที่ลอง test เนื้อเซรั่มใส่ใส่บนมือนะคะ ก็เนื้อคือแบบซึมเร็วมาก ไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นแบบเหมือนไม่มีกลิ่นอะไรอะเหมือนปลอดภัยอะข้างกล่องอะเขาบอกว่าไม่มีน้ำหอมไม่มีสารอันตรายใดๆเลย มันเหมาะกับคนแพ้ง่ายแบบเราด้วยทากันเลย เลิศเลิศเลิศเนื้อซึมเร็วมากค่ะทุกคน ทาครีมเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วหน้าดูวาวๆขึ้นอะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Watsons นะคะ แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลย แล้วก็เพจ Facebook นิสิตเซรั่มนะคะ ทุกคนไปดูได้นะคะ อ่านรายละเอียดดูได้ ไปศึกษาดูได้ ตอบโจทย์ปัญหาผิวเรามาก